สวัสดีครับ มาต่อ EP ที่ 3 ครับ รับค่าจากฟอร์มและแก้ไขข้อมูลในตารางนะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้ครับ พาสร้างการ query ข้อมูลมาแสดงในฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ ให้ดูโค้ดอีกรอบนะครับ ด้านบนนะครับมี include ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database นะครับ ประกาศตัวแปรรับ method get จาก parameter ที่ส่งมาจาก URL แล้วก็ query ข้อมูลนะครับ แล้วก็เรียกข้อมูลมาแสดงในฟอร์มที่จะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะแก้ไขอะไรนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้เลย ยกเว้น ID เท่านั้นที่เราให้แสดงอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมทีนี้ครับ ในฟอร์มแก้ไขข้อมูล เราจะต้อง action ไปที่สคริปต์หรือว่าไฟล์ที่ใช้ในการรับค่าจากฟอร์ม แล้วก็เอาไปอัปเดตครับนะครับ เอาไปอัปเดตที่ตารางอีกทีหนึ่งนะครับเรามาโฟกัสที่ action ครับ ฟอร์มนี้ครับเรา save as มาจากฟอร์มที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันยังติด action ตัวเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนนิดนึงครับ เปลี่ยนจาก member form add db เป็น member form edit db นะครับ เปลี่ยนเป็นสั้นๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ครับ คัดลอกครับ คัดลอกเสร็จทำยังไงต่อ ให้เปิด member form add db ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาทำไมนะครับ เราจะใช้ไฟล์นี้เป็นต้นแบบครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งพิมพ์ใหม่ทุกตัวนะครับไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็คลิก save as จากนั้นก็วางชื่อไฟล์ใหม่เข้าไปครับนะครับ เปลี่ยนเป็น member_form_edit_db.php นะครับ เซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ basic_php จากนั้นก็คลิก save ได้เลยนะครับ คลิก save เสร็จแล้วทำไงต่อครับนะครับ ข้างบนนะครับมี include ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มี print r method post นะครับ แล้วก็ var dump method post นะครับเราลอง exit ไว้ตรงนี้ดูครับนะครับ exit ไว้ตรงนี้ดูก่อนนะครับผม เราจะใช้ var dump แล้วก็ print r เช็คครับว่าในฟอร์มของเรามีการส่ง input อะไรมาบ้าง แล้วก็แต่ละ input มีการส่งค่าอะไรมาบ้างนะครับผมนะครับ ในฟอร์มนะครับ เราก็เปลี่ยนแล้วแล้วก็เซฟด้วยนะครับเซฟแล้วก็ refresh นิดนึงครับ refresh เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยครับ คลิกเซฟได้เลยนะครับ พอคลิกเซฟเสร็จแล้วครับ ไปโฟกัสด้านบนก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มัน action มาที่ไฟล์ที่เราได้สร้างเข้ามาใหม่นะครับ member form edit db.php นะครับ แล้วก็ที่แสดงผลตอนนี้ครับ ก็แสดงนะครับ print r method post แล้วก็ var dump method post ที่เราได้ส่งมานะครับผมมาดูที่ print r แล้วกันนะครับ ดูศาสตร์ดูง่ายๆนะครับผม มันจะมีการส่งมาทุกคอลัมน์เลยครับ แต่ที่มีการส่งเพิ่มเข้ามาจาก การทำระบบเพิ่มข้อมูลคือ ID ครับ เพราะว่าในการทำระบบ แก้ไขข้อมูลครับ หรือว่าอัปเดตข้อมูล เราจะต้องส่ง ID นะครับมาเทียบด้วยครับว่า เราจะแก้ไขข้อมูล ID ที่เท่าไหร่ นะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องส่ง ID มาเทียบด้วยนะครับ ID ที่เราส่งมา เป็น input type number นะครับ แต่ read only ไว้ไม่ให้สามารถแก้ไขได้ ให้โชว์อย่างเดียว นะครับ และก็มีการส่งค่ามาได้ คลิก save อีกทีหนึ่ง นะครับผมถ้าดูจากปรินานะครับ มันจะมีอีกหนึ่ง input ที่ส่งมาก็คือ ID นะครับผม ต่อไปครับ กลับไปที่โค้ด กลับไปที่โค้ด member form edit db นะครับ ประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์มครับ เราเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ ตัวแปรก็คือ ID ครับ แล้วก็ตัวแปร ID เท่ากับ dollar sign post วงเล็บเหลี่ยม single quote แล้วก็ใส่คำว่า ID ปิด semicolon ให้เรียบร้อย เห็นไหมครับ เราพิมพ์เพิ่มแค่ 1 ตัวแปรนะ เพราะว่าด้านบนนะครับ เราไป copy มาจากเราไป save as มาจากสคริปต์ที่รับค่าจากฟอร์มแล้วเอาไปเพิ่มข้อมูลใช่ไหมครับ พอเราเซฟมาเป็นไฟล์ edit มันก็จะมีของเก่าติดมาให้เราด้วย เห็นไหมครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งพิมพ์ใหม่ นะอันนี้เป็น trick เลยนะครับผมเอาไปใช้นะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งพิมพ์ใหม่ทุกครั้งนะครับ เราประกาศตัวแปรรับค่าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะเปลี่ยนจาก insert into ครับ ให้เป็น update เราเปลี่ยนคอมเมนต์นิดนึงครับ update นะครับ update data ก็ได้ครับ นี่ครับ update data นะครับ ในการอัปเดตครับ เราจะใช้รูปแบบ SQL statement คืออัปเดตชื่อตารางแล้วก็ set นะครับ นี่ครับ ลบ insert into ทิ้งไป นะครับ หลัง double quote ครับนะครับ พิมพ์คำว่า update พิมพ์คำว่า update นะครับ ชื่อตารางและต่อด้วยคำว่า set นี่ครับ จากนั้นครับ ในวงเล็บตรงนี้ครับ ลบทิ้งไปครับ วงเล็บเปิดลบทิ้งไป วงเล็บปิดก็ลบทิ้งไป นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะใส่ นะครับ เท่ากับ หลังชื่อคอลัมน์ครับ นี่ครับ ไล่ใส่ให้ครบทุกตัว เท่ากับ phone ก็เท่ากับ อีเมลก็เท่ากับ เท่ากับเสร็จทำยังไงต่อนะครับ ให้ไฮไลท์นะครับ ตัวแปรด้านล่างครับ ไฮไลท์นะครับ หรือว่าคลุมดำนี่แหละครับ ย้ายมาไว้ครับ หรือว่า move ครับมาไว้หลังเท่ากับ นะครับผม แล้วก็ มีแค่คอมมาเดียวครับ ห้ามใส่คอมมาเกิน นี่ครับ ไฮไลท์ครับ แล้วก็มาไว้หลังเท่ากับ name เหมือนกันครับ ไฮไลท์ครับระหว่าง single quote นะครับ มาไว้หลังเท่ากับ phone เหมือนกันครับ ไฮไลท์ครับ แล้วก็มาไว้หลังเท่ากับ อีเมลเหมือนกันครับ ไฮไลท์ครับ แล้วก็ลากมาไว้หลังเท่ากับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับ ข้างล่างเนี่ยลบทิ้งไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไวไหมครับ แป๊บเดียวครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งพิมพ์ทุกตัวนะครับ อ่ะ เช็คดูดีๆครับ ว่าเราใส่อะไรผิดไหมนะครับ pattern จะเป็นแบบนี้ครับ ชื่อคอลัมน์เท่ากับด้วย single quote แล้วก็ตัวแปรนะครับ มี single quote ครอบอยู่ แล้วก็มีคอมมาคั่นแต่ละอันนะครับ มีคอมมาคั่นแต่ละอันนะครับ อันสุดท้ายไม่ต้องมีคอมมานะครับ เป็น pattern แบบนี้เลย แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ครับก็คือ where นะครับ where อ่ะนี่ครับ แล้วก็พิมพ์ where เข้าไป where ด้วย id เท่ากับตัวแปร id นี่ครับ แบบนี้นะครับผมอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ข้างบนอย่าลืม include ไฟล์เชื่อมต่อ database มานะครับ แล้วก็พวกนี้คือเอาไว้เช็คนะครับอ่ะแล้วก็ exit นะครับอ่ะ double slash comment ไปก่อนนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์มให้ครบทุกอันนะครับ id ก็ต้องรับด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ SQL statement อ่ะนี่ครับ การอัปเดตข้อมูลหรือว่าการแก้ไขข้อมูลใช้รูปแบบอัปเดต ชื่อตารางแล้วก็คำว่า set แล้วก็ไม่ต้องมีวงเล็บนะครับ ก็จะมีชื่อคอลัมน์ที่เราจะแก้ไขข้อมูลเท่ากับด้วยตัวแปร แต่ละตัวแปรเราก็ต้องมี single quote ครอบ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของ string นะครับผมหรือว่าข้อความอักขระนะครับ มี single quote ครอบทุกอันนะครับอ่ะซูมโค้ดให้ดูนะครับชัดๆนะครับอ่ะนี่ครับนะครับสำคัญนะครับ ทุกคนชอบลืมบ่อยนะครับ มือใหม่หรือว่ามือเก่าก็ตามนะครับ single quote นะครับห้ามลืมนะครับ เปิดแล้วต้องปิดด้วย ข้างในต้องมี dollar sign ด้วยนะครับ dollar sign คือตัวแปรนะพวกตัวแปร username ตัวแปร password ตัวแปร name ตัวแปร phone ตัวแปร email นะครับ ID ไม่ต้องมาใช้นะครับ ไม่ต้องเอามาอัปเดตนะครับ ID เรามาใช้ where หรือเทียบครับว่าเราจะแก้ไขลำดับที่เท่าไหร่หรือว่า ID ที่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เรารับค่า ID มาด้วย แต่เราไม่ต้องมาใส่ในนี้นะครับ เราใส่แค่ส่วนของ where ครับ หรือว่าเงื่อนไขที่เราจะเช็คว่าจะเอา ID ที่เท่าไหร่มาแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างครับ result นะครับ mysqli query เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เพิ่มเลยนะครับ ใช้ของเก่าได้เลย แล้วก็ใช้เสร็จแล้วก็ mysqli close นะครับคืนการเชื่อมต่อ database ให้กับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ echo sql แล้วก็นะครับ sr คั่นนิดนึงก็คือขีดเส้นคั่น ถ้าตัวแปร result ทำงานสำเร็จไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก insert เป็น update successfully นะครับ แต่ถ้า error ก็ให้มีการแสดง error ออกมานะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เรามา test script เราดูครับอ่ะนะครับ back กลับไปที่หน้าฟอร์มก่อนนะครับ username ครับ ผมเปลี่ยนตัว a 2 ตัวนะครับ password ก็เหมือนกันอ่ะชื่อครับ เปลี่ยนเป็นอ่ะนี่ครับ แล้วก็เบอร์โทรครับอ่ะห้ามเกิน10 ตัวอ่ะเบอร์โทรนะครับเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็อีเมลครับใส่ถูกต้องไปเลยนะครับ เรากำลังแก้ไข ID ที่ 4 นะครับ คลิก Save ครับ คลิก Save เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ print r นะครับ var dump นะครับ อันนี้เอาไว้เช็คนะครับ แล้วก็อัปเดต clean clean ตามนี้ไม่มี error เกิดขึ้น แล้วก็ด้านล่างครับ ขึ้นว่า update successfully แสดงว่าสามารถแก้ไขข้อมูลได้อย่างถูกต้อง นะครับ ผมไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้ครับจะพาไปดูข้อผิดพลาดที่ชอบลืมกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเราไปใส่คอมมาเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูนะครับ อีเมลนะครับ คือคอลัมน์สุดท้ายที่เราจะเอามาแก้ไข แต่เราไปใส่คอมมาจะเกิดอะไรขึ้นครับ มาดูผลลัพธ์ครับ save refresh continue ปึ้งนะครับ error เลยครับ error ครับ ถ้า error แบบนี้ครับ แน่นอนว่าไปดูบรรทัด 42 มันบอกว่า error ที่บรรทัด 42 เราไปดูบรรทัด 42 นะครับ บรรทัด 42 ดูยังไงก็ไม่ error พิมพ์ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราทำแบบนี้ครับ ให้คัดลอกคำว่าอัปเดตจนถึง where เท่ากับ 4 เนี่ยครับ คัดลอกตรงนี้ครับที่ผมไฮไลท์นะครับ ไปรันใน phpmyadmin นะครับคลิกชื่อตารางครับ แล้วก็ไปที่ sql ตรงนี้นะครับ sql ตรงนี้ ลบข้างในทิ้งนะครับ แล้วก็วางครับ ลอง go ดูครับ go ปั๊บนะครับ มาดูนะครับ mysql set ตัวนี้ครับ นะครับ มันก็จะบอกว่านะครับ ผิดตรงไหนใกล้ๆอะไรนะครับ syntax นะครับ นี่ครับ version for the right syntax to use near where ถ้าขึ้นคำว่า near ตรงไหนนะครับ ให้ไปดูข้างหน้า1 step นะครับ ข้างหน้า1 step ความหมายก็คือนี่ครับ ข้างบน where นั่นเอง ก่อน where นี่ไงครับ เราใส่คอมมาเกินเข้าไป นี่แหละครับ error ที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ error ที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เช็คละเอียดนิดนึงนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆไปทีละ step นะครับผมพอลบคอมมาทิ้งไปแล้ว refresh ครับ continue แก้ไขได้ตามปกตินะครับ ดูใน database เรา browse ครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ข้อมูลก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับลองอีกหนึ่งข้อมูลครับback ไปก่อน back ไปหน้า list นะครับID 1 ครับ นะครับ ใน ID 1 ผมแก้ไขเป็นคำว่า admin นะครับ password ก็ admin นะครับผมแก้ไขแค่นี้แหละ คลิก save เห็นไหมครับ update successfully นี่ครับ แล้วก็ขึ้น SQL statement ที่เราได้ echo มา นะครับผมแล้วก็ มี print r แล้วก็ var dump สำหรับเช็คข้อมูลที่มาจากฟอร์มนะครับผมอ่ะดูที่ตารางครับ อ่ะเห็นไหมครับ username password ก็เป็น admin นะครับผมเราแก้แค่ 2 คอลัมน์นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ เราอยากจะเอาพวกนี้ออกใช่ไหมครับ เราเช็ค โอเคแล้ว นะครับ เราอาจจะลบทิ้งก็ได้ นะครับ หรือว่า ไฮไลท์ทำคอมเมนต์ก็ได้ครับ ไฮไลท์ครับ แล้วก็ถ้าเป็น Windows นะครับ คุณกด Ctrl แล้วก็ slash นะครับ แต่ถ้าเป็นบนเครื่อง Mac คุณกด comma แล้วก็ slash สำหรับคอมเมนต์นะครับ นะครับไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ นี่ครับ โค้ดก็จะไม่ทำงาน นะครับข้างล่างก็เหมือนกัน นี่ครับ ก็จะไม่ทำงาน นะครับผม save refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ refresh ครับ continue ครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นได้คำว่า update successfully นะครับผมเพิ่มมาอีกเทคนิคนึงครับ ก่อนที่จะไประบบลบข้อมูลนะครับ จะให้มีนะครับ alert นิดนึงครับ JavaScript alert ว่าแก้ไขข้อมูลสำเร็จแล้วก็ให้เด้งกลับไปที่ หน้า list ข้อมูลนะครับผมเพิ่มมาอีกหนึ่งเทคนิคครับเพิ่มตรงไหนครับ ก็เพิ่มใน if else ตรงนี้แหละครับ นะครับ ใน if else ตรงนี้ครับเราต้องมีการ echo เปิด tag script ขึ้นมาก่อนครับ echo double quote แล้วก็ script นี่ครับ script แล้วก็ type เป็น เท่ากับ text slash java script นี่ครับ แล้วก็ปิด semicolon ให้เรียบร้อย นะครับ script ครับ script type text slash นะครับ javascript นะครับ ถ้า echo ด้วย double quote ข้างในต้องเป็น single quote นะครับ นี่ครับ ต่อไปครับก็จะเป็น echo double quote นะครับ แล้วก็ alert alert นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ ปิด semicolon ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในวงเล็บครับมี single quote แล้วก็ ย้ายคำว่า update successfully ครับ ไปใส่ในตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ลบทิ้งไป แล้วก็หลังนะครับ หลังวงเล็บปิดมี single quote มี semicolon ด้วย นะครับ pattern นี้ครับ ต่อไปครับ ก็จะมี window location นะครับ คืออัปเดตเสร็จปุ๊บalert เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้วิ่งกลับไปที่หน้า member list นะครับ ที่เราได้สร้างไว้ครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้ echo ครับ echo double quote ครับ พิมพ์คำว่า window ครับ แล้วก็จุดด้วย location นะครับวรรคเท่ากับแล้วก็ใส่ single quote ครับ นี่ครับ ใส่ single quote นะครับ semicolon แล้วก็ข้างหลังก็ semicolon อีกทีหนึ่งนะครับ ใน single quote ตรงนี้ครับ เราก็ใส่ชื่อไฟล์ที่เราต้องการให้มันกระโดดไปครับ ก็คือ member_list.php นะครับ หรือว่าหน้าตามที่เราต้องการ แล้วก็สุดท้ายครับ ต้อง echo ปิด tag script ครับ double quote ปิด semicolon แล้วก็ script ครับ slash script แล้วก็ปิดแท็กให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็ให้ล่นเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่งครับว่าพิมพ์ผิดอะไรหรือเปล่า script นะครับ script นะครับ type เท่ากับ single quote text slash java script นี่ครับผม ตามนี้นะครับ แล้วก็ echo alert นะครับมี double quote alert วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ข้างในมี single quote แล้วก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการเข้าไปนะครับ มี single quote ปิดนะครับ หลังวงเล็บปิดก็จะมี semicolon อยู่นะครับ แล้วก็จะมี double quote ปิดนะครับ แล้วก็มี semi อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ echo double quote window นะครับ dot location เท่ากับชื่อไฟล์นะครับที่เราต้องการจะให้กระโดดไปนะครับผม อยู่ใน single quote เสร็จแล้วก็จะมี semicolon นะครับ แล้วก็จะมีปิดนะครับ ปิด double quote แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon แล้วก็สุดท้ายครับปิดสคริปต์นะครับ error ก็เหมือนกันครับ คัดลอกมาครับคัดลอกมาเลยแล้วก็วางแทนเลยครับนี่ครับ เราก็ขึ้นคำว่า error แทนมีตกใจด้วยครับerror เสร็จแล้วก็ให้เด้งกลับไปที่หน้า member list เหมือนกันนะครับผมมาลอง test ดูครับว่าทำงานได้ไหมนะครับback กลับไปที่หน้า list ก่อนนะครับ ส่ง id 2 ไปแก้ไขข้อมูลครับ ส่ง id 2 ไปนี่ครับ ลองแก้ไขข้อมูลครับนะครับ username password เหมือนกันชื่อครับ ลองใส่เป็นภาษาไทยครับนี่ครับ คลิก save ครับเห็นไหมครับ update successfully แล้วก็คลิกโอเคปึ้งนะครับ มันก็จะวิ่งกลับมานะครับ ที่หน้า member list นะครับ หน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลก็ทำเหมือนกันครับทำได้ยังไงครับคัดลอกต้นแบบไปก่อนครับ นะครับสคริปต์ที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลครับ member form add db นี่ครับ ในบล็อกนี้ highlight comment ครับ ข้างล่างเหมือนกันครับ2บรรทัดนี้ highlight comment นี่ครับแล้วก็ ใส่ตรงนี้ครับแล้วก็เอาข้อความมาใส่ครับ ย้ายข้อความมาใส่แทนนะครับจาก update successfully เป็น insert successfully แล้วก็ลบข้างบนทิ้ง นี่ครับ แล้วก็คัดลอกมาอีกทีนึงครับ มาใส่ error ครับนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็น error ครับ นี่ครับผมสามารถกด pause วิดีโอแล้วก็พิมพ์ตามได้เลยนะครับพิมพ์ให้เป๊ะแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ให้เป๊ะแบบนี้เลยนะครับผม ลอง test หน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูล ไปที่หน้าฟอร์มเพิ่มครับ member form add นี่ครับ ใส่ username ครับ password ครับ ชื่อ เบอร์โทรนะครับแล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมลครับ คลิก save ครับ เห็นไหมครับ insert successfully แล้วก็โอเคปึ้งนะครับมันก็จะวิ่งกลับมาที่ หน้า list แล้วก็แสดงข้อมูลที่มีการเพิ่มใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงครับในหน้า list นะครับ list member เราสร้างลิงก์ในการเพิ่มข้อมูลนิดนึงครับให้มีการลิงก์ไปที่ไฟล์ที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลครับหรือว่า form add นั่นเองนะครับเปิด member list ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับตรง caption ตรงนี้ครับ สร้างลิงก์นิดนึงครับ a นะครับ a href นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดแท็กนะครับแล้วก็ใช้คำว่า เพิ่มข้อมูลนะครับแล้วก็ลิงก์เรากำหนดเป็น member underscore form underscore add php นี่ครับให้มีการเชื่อมโยงกัน save แล้วก็ refresh เห็นไหมครับเพิ่มข้อมูลคลิกปั๊บนะมันก็วิ่งมาที่หน้าฟอร์มเพิ่มข้อมูล นะครับคลิกแก้ไขนะครับคลิกแก้ไขปั๊บคลิก save update successfully มันก็วิ่งมาที่หน้าฟอร์มแก้ไขข้อมูลนะครับผมโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำ ระบบแก้ไขข้อมูลสมาชิกนะครับในคลิปต่อไปก็จะเป็น ระบบลบข้อมูลสมาชิกนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ